สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่าราชินีและหญิงสาวซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นศัตรูที่ผมเคยเจอมาอย่างแน่นอนราชินีก็น่าจะเป็นแบบแมวเจ้าหญิงที่แบบเป็นตัว relic ซึ่งด่านนี้ไม่มีเงื่อนไขด้วยอย่างนั้นเหรอนี่มันจะปรามาสปราชัยเอ้ยสบประมาทผมเกินไปแล้วมันคิดว่าจะทำให้ผมปาชัยโดยไม่ใส่เงื่อนไขมาเหรอด่านนี้นี่มันช่างดูถูกผมเหลือเกินเอาแหละเฮดิสพ่อทุกสถาบัน เอาแล้วไหนบอกว่าเป็นราชินีนี่มันผึ้งเอเลี่ยนนี่วาไอเราก็เป็นราชินีผึ้งไงนุชผมก็นึกว่าแบบเป็นเจ้าหญิงแมวที่แบบตี relic แต่ว่าแบบเจอราชินีผึ้งฮัลโหลกระจอกจังวะเนี่ยไหนเนี่ยเจ้ามนุษย์กล้าดูถูกเราเหรอไปเร็วบาล็อก โอเคอดทนไว้เอาชนะแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้ปล่อยเฮดิสเลย อ่าปล่อยเฮดิสมาเพื่อความชัวร์ ด่านนี้นี่มันจะง่ายไปไหมเนี่ยแล้วราชินีผึ้งก็แตกไปเรียบร้อยนะด่านนี้เมื่อก่อนมันเคยยากกว่านี้นะเด็กหญิงกับมือระเบิดด่านซ้ำหรือเปล่าวะ อ่าใช่ด่านซ้ำ มันจะเป็นด่านที่จะเจอแบบไอ้ตัวสมเสร็จสีดำเว้ยผ่านเลยแล้วกันแพ้เลยแล้วกันพูดผีและบวมฉุพาเลทแห่งความตาย โอ้โห ออกเถอะ
เจ้ามนุษย์ข้าจะถึงบ้านแกแล้วนะ
เฮดิสตัวแรกเว้ยแล้วก็บาล็อกไปเลย นานี้มันมุดดินไปแล้วอะปล่อยพี่หมีมาเลยเอาพี่หมีมาชำระล้างเหล่าซอมบี้ พี่หมีรัวๆโอเคแคนแคนไปน่าจะได้อยู่มั้งตัวต่อไปเดี๋ยวจะปล่อยเป็นวายกระจอก
เจ้ามนุษย์นี่แกดูถูกข้าอย่างนั้นเหรอข้าจะแสดงความโกธาของข้า ให้เจ้าได้เห็นณบัดนี้
กระจอกนะแกน่ะเมื่อไม่มีตัวเหล็กมันก็เป็นแค่ซอมบี้กระจอกกระจอกเป็นแค่กระสอบทรายซอมบี้ และเคลียร์ไปเรียบร้อย ศัตรูที่สุดแสนจะโหดในวันนั้นไม่สามารถหยุดผมได้อีกแล้วดาวเคราะห์พองตัวแคนแคนปาโดน warp ไปละแม่งเอ้ยไม่มีตัวบล็อก warp เฮดิสไงต้องเอาเฮดิสมาบล็อก warp นีโอไปหนึ่งทีโอเค ได้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่นะไม่นะแคนแคนไปเร็วๆบาล็อกฉันคาดหวังในตัวนายอยู่ ถ้าปล่อยเฮดิสได้คือบอกเลยชนะแน่นอนเฮดิสนะชนะเรียบร้อยนะ ไอ้นุชจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะนุชเออเดี๋ยวนะผมตบ barrier ได้ไหมเนี่ย ถ้าตบ barrier ไม่ได้ก็แพ้ หวังว่าจะตบ barrier ได้นะใช่ไหมอะอยากได้ยินเสียง barrier แตก หรือว่า barrier แตกไปแล้วก็ไม่รู้ อ่าตุ่นมันกระเด็นอยู่แสดงว่า barrier แตกไปแล้วบาล็อกมาเอาแล้วเฮดิสก็แตกไปแล้วนีโอไปหนึ่งที อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าถ้าแบบปล่อยเฮดิสได้คือชนะแน่นอนไอ้เจ้าปักเป้าแกจะทำแบบ สำหรับในรอบนี้ผมจะเอาแมวกระดองแล้วก็น้องหินมาซึ่งจะเป็น combo พลังป้องกัน
わ
แล้วก็จะมี เอ็ม เค ที ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าจะถึกกับเอเลี่ยนเว้ยและแน่นอนว่ามันจะโดนเอเลี่ยน warp ได้ดังนั้นจะยังไม่ปล่อยไปปล่อยแมวกระดองก่อนดีกว่าเพราะว่าตัวนี้จะไม่โดน warp เป็นตัวรับตีนที่ค่อนข้างดีโอเคปล่อยน้องหินมาเอาน้องหินไปตบเอเลี่ยนก่อน บาล็อกปา ตัวต่อไปเดี๋ยวจะเอาเป็นเจมิตามะครับเจ เอาเลยครับเจ ตบมาเลยครับเจ สโลมาเลยครับเจ
にゃ。
แน่จริงส่งแคทลี่มาดิได้เลยไปเลยแคทลี่ปีกคู่ของผมพงาดแล้ว ปีกคู่ทะยานฟ้าถล่มปัตตภีแยกผืนจักรวาล จักรวาลนี้ถึงคราวต้องสิ้นสุดแล้วป้าป้าโอ้ยแม่งไอตัวร้ายนี่ว่ะแม่โอ้เฮีย เรียบร้อยนะจักรวาลนี้ต้องถูกผมปกครองเอเลี่ยนผดุงคุณธรรมน่ะโดนผมกำจัดไปแล้วไม่ได้ของอะไรเลยตอนนี้ผมเคลียร์ด่านราชินีและพูดผีไปแล้วมันจะเป็นด่านซ้ำต่อมาเรามาเล่นด่านยุคของชอลาลาชต่อไปเป็นด่านสิบเอ็ดดาวบอกเลยตึงแน่นอนชอลาลาชนรกสองผมมากับแมวเซตเดิมที่สามารถเอาชนะชอลาลาชหนึ่งได้ซึ่งในด่านนี้นั้นจะเจอตัวเอเลี่ยนเฮ้ยสิบเอ็ดดาวจริงดิกระจอกนะอย่างนี้ก็น่าจะชนะได้อยู่มั้งปล่อยแมวดึงๆปล่อยแคนแคนรัวๆปั๊บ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  เออส่วนพี่แมวหัวล้านอาจจะไม่จำเป็นปล่อยบาหลอกปะอาจจะใส่เป็นตัวตบเอเลี่ยนแรงๆมาแล้วกันสำหรับรอบหน้าถ้าเกิดว่ารอบนี้แพ้นะเอ้ยนุชไม่มีรอบหน้าแล้วเว้ยอยู่กับเราเนี่ยบอกเลยเราหวดเจ็บๆแรงๆนุชโหสุดยอดไปเลยบาล็อกนายนี่มันช่างมั่นใจในตัวเองเหลือเกินบาล็อกไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตั้งแต่ที่นายเลเวลห้าสิบ talent ใกล้เต็มเนี่ยนายนี่ก็หวดไม่สนใครเลยฉันรู้แล้วว่านายเนี่ยหวดแรงจริงเฮ้ยเดี๋ยวโดนดันมาไม่นะต้องปล่อยแมวดึงๆรัวๆไปเลยบาล็อก ปั๊บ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 เอาเร็วบาล็อก หวดเร็วบาล็อกนโยไปหนึ่งทีแมวรถไฟไปน่าจะแพ้ว่ะเฮ้ยเกรเบียลมาเกรเบียลตบเอเลี่ยนหรือเปล่าวะล่างนี้ไม่หรือว่าเอาไปจ่าย damage ก่อนก็ยังดีบาล็อกไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวการมีบาล็อกเนี่ยบอกเลยด่านนี้ทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ เออไม่ไหวแล้วมั้งโดนตบบ้านเราไงเคลียร์ไม่ทัน damage ไม่พอ บาล็อกไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวเร็วๆบาล็อกนีโอไปหนึ่งที knockback มันกลับไปก่อน ไม่เจอตัวอาคุแล้วเนี่ย
ข้าไงมนุษย์ข้าคือตัวอาโค
ไม่นะบ้านผมเราเร็วหวดมันกลับไปเราเร็วหวดกลับไปหวดกลับไปหวดกลับไปเฮ้ยฝั่งศัตรูแบบมันเบาลงแล้วเนี่ย ถ้าดันกลับได้ก็น่าจะชนะแล้วเนี่ยเกรเบียลมา เร็ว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 เอ้ยเอาอันนี้มาดีกว่าแมวสลาม damage น่าจะได้เฮ้ยบ้านผมไม่แตกอะครับผม damage แกก็ไม่แรงเท่าไหร่นี่เจ้าราชาปีศาจ
น้อยแน่เจ้ามนุษย์แกกล้าดูถูกข้าข้าจะทำให้แกได้สำนึกเดี๋ยวนี้
ฮือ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  <laughs> เฮ้ย knockback ไปแล้วหนึ่งทีน่าจะไหวอยู่มั้งนะไปเร็วแมวกระดองดีมากอย่างนั้นแหละใช่เลยแมวรถไฟน้องหินไป ซูโม่ไปทุกตัวไปอันนี้คือรอบแรกเลยนะเนี่ยนีโอไปหนึ่งทียังได้อยู่เว้ยยังได้อยู่ถ้าเกิดว่าป้อมผมไม่แตกก่อนนะชนะแน่นอนจริงๆชนะได้อยู่นะเนี่ย เศร้าเลย นีโอไปหนึ่งทีบาล็อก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  บอลเลือดเหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคมาทุกคนขออีกรอบเดียวพอ สำหรับรอบนี้ผมจะเอาแม็กเอา sniper เอา ซี พี ยู มาด้วยนะซึ่งแมวที่ผมใส่มานั้นก็จะมีแมวดึงๆที่จะมีสองชีวิตนะซึ่งแมวดึงๆนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถดันมาหาผมได้เว้ย เปิด ซี พี ยู ไปเลยแล้วก็จะมีราเมงคอยรับตีนตัวเทวดามีแมวกระดองกับน้องหิน combo พลังป้องกันแมวสลามคอยจ่าย damage แบบหมู่คณะ แล้วก็จะมีแมวซุปเปอร์คาร์ตัวนี้ก็จะมีโอกาสในการ knockback ตัวอาคุเป็นตัวสายพุ่งเว้ยแล้วก็แมวรถไฟสายพุ่งเช่นกันบาล็อกตัวจ่าย damage สำหรับแมวซุปเปอร์คาร์จะมีโอกาสในการ knockback ตัวอากุ บอกเลยว่าโคตรดี
ข้าจะทำให้แกบ้านแตกสลายขาดครอบครัวแตกแยกสังคมโหดร้าย ข้าจะทำลายจิตใจแกก่อน
น่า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 กลัวเกินไปแล้วนะไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้ไม่นะทรงนี้บอกเลยอาจจะมีแตก นั่นไง โดนตีบ้านแล้วเร็วๆดันกลับไปนี่เอาไปหนึ่งที
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นจงยอมซีโรราบต่อข้าซะเถอะ
โอ้โหตอนนี้บ้านผมโดนตีอยู่นะเอาเร็วบาล็อกแมวอสูรไฟโลกัน <laughs> แมวอสูรไฟโลกันมันต้องอย่างนี้สิ นี่เอาไปก่อนหนึ่งที เร็วๆน้องหินตบมันเร็วๆน้องหินนั่นแหละตบเอเลี่ยนแรงๆเร็วๆน้องหิน
เฮ้อเฮ้อไอ้เจ้ามนุษย์บ้านแกจะพังแล้วเว้ย
โอ้โหบ้านผมโดนตีเฉยเลยไม่นะ ไม่ไม่ไม่แมวสลามเร็วๆทุกตัวของฉันลุยได้นี่เอาไปหนึ่งที knockback มันกลับไปก่อน sniper เร็วๆดีว่าจังหวะว่างเนี่ย sniper เร็วๆเออว้ายบ้านผม sniper จ๋าเร็วๆจ้า sniper ขอร้องเออ ยังโดนอยู่นีโออีกหนึ่งที นั่นแหละใช่เลย ยังโดนยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่หวดมันกลับไปเออ sniper ได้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 อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่นั่นแหละรอดพ้นระยะอันตรายแล้วเว้ย
เจ้ามนุษย์ข้าว่าเรามาสงบศึกกันเถอะ ข้าจะแบ่งโลกให้เจ้าครึ่งหนึ่ง
ไม่เอาเว้ยกูจะเอาโลกทั้งหมด
โอ้โหไอ้มนุษย์โลภมาก
ถ้าเกิดว่าแกไม่อยากตายแล้วก็ส่งโลกทั้งใบมาให้ฉัน แล้วฉันจะให้แกกลายเป็นลูกน้อง
โอ้โหมนุษย์ตัวนี้แม่งชั่วช้า
การเงินตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันเริ่มไม่ปล่อยตัวใหญ่ๆมาแล้วเออเรียบร้อยนะมันเลยทำให้ผมไม่ค่อยได้เงินไงแต่ว่าก็ชนะอยู่ดีเพราะว่าผมน่ะวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วเว้ยชัยชนะมันถูกตัดสินตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเกมด้วยซ้ำโอเคมามากันที่ด่านซอมบี้ระบาดซึ่งด่านนี้จะเจอแบบแบเลียนซึ่งผมนั้นมีตัวจอบาเลียไม่มีบอยเป็นแคนจอบาเลียไม่อยู่แต่ว่าผมน่ะมีน้องน้ำแข็งอยู่เว้ย นุชเดี๋ยวเราจะใช้นุชเองย่าตาบาลัมสุดยอดไปเลยน้องน้ำแข็ง น้องน้ำแข็งผมตอนนี้ยังเถื่อนนะเลเวลสี่สิบไปแล้วบอกเลยเป็นตัวที่โคตรดีโคตรชนะทางเมื่อเจอศัตรูเอเลี่ยนแล้วก็ซอมบี้มาด้วยกัน และนี่ผมเจอเข้ากับอูฐ เฮ้ยหลังเข้าเว้ยขยายก่อน อ้าวด้านหน้าเคลียร์เรียบร้อยนะชนะเลยขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ